อีกประมาณสองป้ายก็จะถึงแล้วเนาะพี่น้อง ป้ายหน้าก็จะเป็นสนามบินนะจ๊ะ สนามบินเสร็จแล้วก็จะเป็นเลเนลา เลเนลาเสร็จแล้วก็จะเป็นบ้านพี่บุ๋มนะจ๊ะ มันก็แต่ละสถานีก็สิประมาณ 2 ถึง 3 นาทีนะ ในการที่แบบรถไฟแล่นนะจ๊ะ บางเทื่อก็บางสายก็จะ 5 นาที สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะ เจี๊ยบนัดพี่บุ๋มไว้ พี่บุ๋มลาวชวนไปกินขนมจีนเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็เพิ่งเอาลูกนอนเสร็จอิหยังเรียบร้อย เจี๊ยบก็เพิ่งออกจากบ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มคือฝนสิตก เดี๋ยวเจี๊ยบขอใส่หมวกก่อน เจี๊ยบก็สิแวะห้างเนาะจ้ะ แวะห้างซื้อน้ำส้มซื้อหยังเนาะพี่น้อง ซื้อน้ำส้มซื้อหยัง เพราะว่าถ้าเฮ็ดกินอิหยังกินนำนี่ก็สิออกกันคนละครึ่งเนาะจ้ะ แบบซอยพี่บุ๋มลาวออกนำ แล้วก็เจี๊ยบก็สิซื้อของไปนำ เกรงใจเพิ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเจี๊ยบสิถ่ายบรรยากาศเบิ่งพี่น้องจากมื้อวานน่ะ มื้อวานก็คือหิมะตกหลายแม่นบ่จ้ะ เดี๋ยวเจี๊ยบให้เบิ่งเด้อ นี่เด้พี่น้อง เมื่อวานน่ะ แบบตกเยอะมาก เช้ามาก็บ่ค่อยมีแล้วนะจ๊ะ ละลายไปแล้ว ทางเจี๊ยบมาตกบ่ค่อยหลาย คือทางบ้านแม่ย่านะจ๊ะ เมื่อวานทางบ้านแม่ย่าน่ะ คือตกเยอะมาก ตกแบบแนมไปแบบขาวโพลนเนาะจ๊ะ ตอนแรกเจี๊ยบว่าสิใส่แบบอันสั้นๆ ทีนี้แฟนเลยบอกว่าบ่ได้ ต้องใส่อันยาว เพราะว่ามันหนาวข้างนอก เพิ่นว่า วันนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง มันละลายแล้ว นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบสิแวะเข้าห้างก่อนนะจ๊ะ หาซื้อของไปบ้านเพิ่น โอ้ย ลม อ้าย อ้าย หนาวคัก ลมพี่น้อง เดี๋ยวจะขออนุญาตย่างก่อนนะจ๊ะ ห้างก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ออกจากห้างแล้วนะจ๊ะ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว นี่เลย ได้พวกเป๊ปซี่เนาะจ๊ะ เป๊ปซี่ แล้วก็ซอสเฮ็ดอาหารเกาหลี แล้วก็ขนมเนาะพี่น้อง เอาไปฝากพี่บุ๋มเนาะจ๊ะ ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นจะเอากระดูกหมูบ่ มันเป็นแบบไว้ต้มซุปไว้หยังจั่งซี้นะ เวลาเราต้มแบบพวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนาะจ๊ะ เจี๊ยบก็ถามลาว ลาวว่าลาวบ่เอา เดี๋ยวจ้ะ ผมเจี๊ยบอาจสิปลิวไปปลิวมาเนาะพี่น้อง เพราะว่าลม มื้อนี้ลมคัก อันนี้เจี๊ยบก็สิย่างไปรถไฟ นั่งรถไฟไปบ้านพี่บุ๋มนะจ๊ะ นั่งรถไฟเสร็จแล้วก็สิย่างต่ออีกประมาณ 1 กิโล ก็ประมาณ 10 นาที 10 นาทีได้เนาะจ๊ะ จากสถานีรถไฟไปบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ไกล ก็ส่ำเหมือนบ้านเจี๊ยบ เหมือนกับบ้านเจี๊ยบย่างไปรถไฟเนาะจ๊ะ ไปสถานี คือประเทศฟินแลนด์ก็คือถ้าผู้ใดมีเด็กน้อยแล้วก็มีรถเข็น รถเข็นแล้วก็เด็กน้อยนั่งในรถน่ะพี่น้อง ก็บ่จำเป็นต้องซื้อตั๋วเนาะจ้ะ แต่ถ้าคือเจี๊ยบที่เจี๊ยบบ่ได้เอาลูกมาแล้วก็บ่ได้ยู้รถเข็นก็คือต้องจ่ายตั๋ว แล้วก่อนขึ้นรถบัสขึ้นรถไฟขึ้นหยังก็ซ่าง เฮาก็ต้องซื้อตั๋วนะจ๊ะ ซื้อเพราะว่าเขาสิมีพนักงาน พนักงานย่างตรวจ ถ้าเฮาบ่ซื้อเขาจับได้ พี่น้องก็ต้องจ่ายประมาณ 80 ยูโรเนาะพี่น้อง 60 ถึง 80 เนาะ เฮาสู้แบบซื้อดีกว่า บ่กี่ยูโร ประมาณ 2 ถึง 3 ยูโรเนาะจ๊ะ ทางนี้น้ำแข็งหลายกว่าทางเจี๊ยบอีก แล้วก็สิย่างไปใต้อุโมงค์เนาะจ๊ะ เจี๊ยบก็สิขึ้นข้างซ้ายเนาะพี่น้อง ข้างซ้ายมือ ข้างซ้ายคือไปบ้านพี่บุ๋ม ข้างขวาคือไปเมือง ข้างขวาก็คือคนถ่าหลายๆ นั่นแหละ อันนั้นคือไปเมืองหลวงนะจ๊ะ อันนี้เจี๊ยบขึ้นทางนี้ก็คือไปสนามบินก็ได้ ไปสนามบินไปบ้านพี่บุ๋มนะจ๊ะนี่ เฮาก็สิยืนถ่านี่แหละพี่น้อง ยืนถ่า อันนี้มันก็สิมีแบบตู้สำหรับไว้ซื้อตั๋วนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดบ่มีแอป เฮาก็สิเบิ่งว่าเฮาสิไปไสมาไส มันก็สิบอก ถ้าเฮาว่าเฮามีแต่บัตรเนาะจ้ะ ถ้าเฮามีแต่บัตร เฮาบ่มีโทรศัพท์หรือแอปซื้อ เฮาก็สามารถซื้อผ่านตรงนี้ได้คือกัน เวลานั้นพนักงานเขามาตรวจ เฮาก็แค่โชว์บัตร โชว์ตั๋วเขาเนาะจ้ะ ที่เป็นกระดาษใบเสร็จน่ะ ที่มันสิออกมาจากตู้ เฮาก็สิโชว์เขาแค่นั้นพี่น้อง เขาก็สิรู้ว่าเฮาน่ะซื้อตั๋วแล้ว แต่ถ้าผู้ใดที่ซื้อผ่านโทรศัพท์คือเจี๊ยบก็คือแค่ยื่นโทรศัพท์หน้าโทรศัพท์แล้วก็โชว์แบบนี้ แล้วเขาก็สิมอง แล้วก็เขาก็สิรู้ว่าเฮาซื้อเสร็จแล้วเนาะ นั่นแหละพี่น้อง ก็คือประเทศฟินก็บ่มีหยังยากเนาะจ้ะ ทุกอย่างคือเรียนรู้หมด เฮามาอยู่นี่เฮาก็เรียนรู้ซุอย่างว่าการมาใช้ชีวิตนี่มันก็บ่ได้ง่ายแล้วก็บ่ได้ยากเนาะพี่น้อง การนั่งรถไฟ การนั่งรถบัส การนั่งรถอิหยังก็ซ่าง ไปนั่นไปนี่ คือทุกอย่างเฮาต้องพึ่งพาอาศัยตัวเอง เพราะเฮาต้องอยู่นี่อีกหลายปีเนาะจ้ะ นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบรอรถไฟก่อนเด้อจ้า
Ja ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ขึ้นรถไฟแล้วเด้อจ้ะ
อีกประมาณสองป้ายก็จะถึงแล้วเนาะพี่น้อง ป้ายหน้าก็จะเป็นสนามบินนะจ๊ะ สนามบินเสร็จแล้วก็จะเป็นเลเนลา เลเนลาเสร็จแล้วก็จะเป็นบ้านพี่บุ๋มนะจ๊ะ มันก็แต่ละสถานีก็สิประมาณ 2 ถึง 3 นาทีนะ ในการที่แบบรถไฟแล่นนะจ๊ะ บางเทื่อก็บางสายก็จะ 5 นาที ก็ถือว่าเร็วนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็บ่อนที่เจี๊ยบอยู่นี่ก็สะดวกสบายสำหรับการนั่งรถไฟมาสนามบินนะจ๊ะ คือแบบบ่จำเป็นต้องเรียกแท็กซี่นะพี่น้อง มันไกล เวลาหมู่เจี๊ยบเดินทางสิ หมู่เจี๊ยบก็นั่งรถไฟมาเลย ก็สะดวกนะจ๊ะ นั่นแหละ บ่อนเจี๊ยบนั่งก็โล่งมาก โชคดีเนาะจ๊ะ มีแต่เจี๊ยบนั่ง ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ลงจากรถไฟแล้วพี่น้อง แต่ประเด็นคือว่า เจี๊ยบลืมว่าลงแล้วต้องเดินไปทางซ้ายหรือทางขวา โอ้ยตาย เจี๊ยบบ่ได้มาบ้านลาวโดนแล้วเนาะจ๊ะ ถ้ามาก็คือว่าแฟนเจี๊ยบมาส่ง ทางนี้แหละพี่น้อง ทางซ้าย เพราะว่าทางขวานั่นร้านค้าเนาะจ๊ะ ถ้าไปทางร้านค้านั่นคือมันไปอีกทางหนึ่ง แต่พี่บุ๋มลาวเคยบอกไว้ว่ามันสิอยู่คนละข้างกับร้านค้าเนาะ โอ๊ย เดี๋ยวจะใส่เบิ่งทางถนนพี่น้อง นี่เด้ อันนี้เจี๊ยบก็ย่างมาจากสถานีรถไฟนะ น้ำแข็งมันละลาย หิมะมันตกเมื่อวานเด้ แบบนี้ก็อันตรายเด้อพี่น้อง ผู้ใดย่างก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะ ลื่นล้มได้ ช่วงปีที่แล้วบ่ รุ่นพี่เจี๊ยบนี่แหละ หิมะตกแบบนี้แหละ ลาวลื่นล้ม แขนลาวกระดูกเคลื่อน ได้พักงานตั้งเกือบครึ่งเดือน จั่งซี้แหละพี่น้อง ขึ้นรถไฟแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะจ้ะ ขึ้นบ่พอ ไปเจอไอ้อิหยังนะ คนแบบโวยวายในรถไฟอะ บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง <laughs> น่าสิบ่แม่นคนเมาดอก เจี๊ยบว่านะ คือแบบ นางนั่งเบาะถัดไปจากเจี๊ยบประมาณสองช่องนะจ๊ะ นางก็บอก ว้าว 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 สักพักนางหันมาเบิ่งว่ามีคนแนมบ่ นางก็บอกโทรศัพท์ ว้าว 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 ตบโต๊ะนั่ง โต๊ะที่มันเป็นแบบวางของนะจ๊ะ ตึม เจี๊ยบว่า อ้าว ตายแล้ว เป็นหยังเนาะวันนี้ เจี๊ยบว่า <laughs> เจี๊ยบก็เลยส่งข้อความหาพี่ ไอ้เราก็กลัวเนาะ <laughs> เออ แดด ตอนแรกคือสิมีแดดพี่น้อง มืดมาอีกละ พี่บุ๋มลาวก็ได้โรงเรียนแล้วเนาะจ้ะ ลาวเรียนสายอาชีพแล้ว ลาวเริ่มเรียนตั้งแต่เดือนที่แล้ว โรงเรียนลาวก็บ่ไกลจากบ้าน ใกล้ๆ พี่น้อง สะดวกสบายในการเดินทาง โชคดีสำหรับเรา อันนี้เจี๊ยบก็สิถ่ายบรรยากาศแบบ ระหว่างกาดนี่บ้านแม่ย่าเจี๊ยบสิแหละ หิมะม่วนพี่น้อง หลายแบบนี้แหละ บัดทางบ้านเจี๊ยบบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็งึดคือกัน นั่นแหละ ลาวก็อยากเรียนแบบสายอาชีพ เรียนแบบเฮ็ดกับข้าวเนาะ บัดนี้ แต่สายที่ลาวสิเรียนน่ะมันเต็ม มันเต็ม บัดนี้ลาวก็ต้องได้แบบ คือว่าจั่งใดพี่น้อง เปลี่ยนใหม่เนาะจ้ะ เปลี่ยนใหม่ ครูเขาก็ให้ลาวไปแบบ ลาวก็เรียนแบบ เขาเรียกว่าหยังนะ เรียนในครัวคือกัน แต่มันเป็นคนละแบบแหมพี่น้อง มันมีหลายแบบ เขาเรียกอะไรนะ หลายแผนกเนาะ เพราะว่า ย่างข้ามไฟแดงอีกหนึ่ง ก็ฮอดแล้วแป๊บเดียวเอง โอ้โห หิมะเต็มสนามออกกำลังกายเลยพี่น้อง ที่เห็นทุ่งบ่ นั่นแหละ ฤดูร้อนก็สามารถมาแล่นออกกำลังกายได้ พี่บุ๋มก็บอก โอ้โห แต่ว่าทางพี่บุ๋มนี่ตกแฮงกว่าทางเจี๊ยบอีก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบก็ขออนุญาตย่างไปก่อนเนาะจ้ะ คลิปวิดีโอก็สิยาวโพด เจี๊ยบก็อยากมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชมว่าการนั่งรถไฟมาหาหมู่หรือบรรยากาศเนาะจ้ะ การเปลี่ยนปงเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะเป็นความรู้แนวทางสำหรับคนที่เขาสิย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ อาจจะแบบแนะนำได้หน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะพี่น้อง คนเฮานั่นแหละ ว่ามาอยู่ต่างประเทศเฮาก็ต้อง บางเรื่องเฮาต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองเนาะจ้ะ หัดเรียนรู้ได้ บ่มีหยังยากเกินความสามารถเนาะจ้ะ จะว่าคือทุกคนเฮ็ดได้ส่ำกันหมด แต่อยู่ที่ว่าเฮาสิแบบเรียนรู้บ่ หรือเฮาสิขวนขวายแบบหาความรู้บ่นั่นแหละพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เจี๊ยบก็ไปเลยเด้อจ้า ใกล้ถึงแล้วนี่ ข้างหน้าเอง ข้ามไฟแดงไปก็ฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย